สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแกะพัสดุกันนะคะ มาจากร้านน้องคนนี้เลยเนาะนี่ที่ชื่อร้านนี้หนิงช็อปนะคะโอเค ก็จะเป็นกล่องสุ่มที่เราสั่งไปนะคะ ก็ขออนุญาตตัดสกอตเทปกันก่อนเลย เราจะข้ามขั้นตอนในการตัดสกอตเทปไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกัน1 2 3มันเป็นกล่องสุ่มเนาะแต่แบบกล่องสุ่มที่แบบว่าใส่รวมๆกันนะคะ โอเคเนาะโอเค ตามนี้เลยนะคะ นี่โอเคมาดูกันเนาะก้อนนี้1น่ารักนี่
คุณจะรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไร
อ่ะ
ผมเองก็อยากรู้
2 3
พูดจริงๆนะผมพยายามจะถามเธอแล้ว
4 นะคะ
แต่
5
ผมรู้สึกว่าเธออยากจะเล่า
6
เธอรู้สึกโดดเดี่ยว
7
ผมไม่รู้แค่นั้นจริงๆ
8 9 10
เราจะรีบในป่าห่างมาหนึ่งไมล์จากจุดที่พบอลิซ่าโวเลส
11 12
ตัวเอง
13
ฝีมือของคนร้ายอย่างแน่นอน
14
ทุกคนจำไว้คืนที่ฆ่าเมลิซ่า
15
ความรู้สึกปลดปล่อยตอนฆ่าเมลิซ่าคงยังไม่พอ
16 17
เขาถึงทำอีกครั้งนะที่ทำไมพวกเขามีปืนสั้นแน่นอนแต่ไม่พบตัว
18 19
คิ้วในย่านนั้นและเรา
20
โวเลสแล้วก็เลยพบกับ
โอเค แล้วก็นี่จ้าของกิจกรรมมาจากน้องหนิงนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกิจกรรมวันเกิดของน้องนะคะ ก็โอเคขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย